ส
สวัสดีจ้า
วัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับเกมมิ่งพาซิ่งวันนี้เราจะมาตะลุยเกม
กับ เกมมิ่งพาซิ่ง
Roblox map กดปุ่มเริ่มกันเลย
กดปุ่ม
โอ้โห เริ่มมันก็ตุยเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ไหนสำรวจสิ มีอะไรบ้าง โอ้
นี่
รกมาก อุ้ยไข่อีสเตอร์
อุ้ยไข่เตอร์
โห เลโก้เต็มพื้นเลยอ่ะโว
เลโก้
้
เลโก้
เลโก้ทำไมเพื่อนเขามีพรมกันด้วยอ่ะ
เพื่อนมีพรมมาเพื่อนโกง
ไหนไหน
โอเคลงไปข้างล่างเราจะไม่ตุยนะเราจะไม่โดนอะไรเลย
โอ้ ไหนไหน โอ้
โอ้
โอ้อีอาอูอูอีอาอีโอ้ อ้าว
อ้าว
ตุยเลยอ่ะตุย ตุยเลย
อ่ะ อ่ะอีกรอบหนึ่งให้เปลี่ยนคนนะฮะ
โอเคลงไปเลย
คราวนี้ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาจะหมดก่อนหรือเปล่า
ถ้าเวลาหมดก็
ไม่น่าหมดหรอก
โอเคลงไปเลยจ้า โหยช็อกโกแลตน่าอร่อยมากลงไปน่าจะหมดเวลาก็ โอ้โหพูดยังไม่ทันเขา
ตุยแล้ว
โอ้ย อดเล่นเลยอ่ะน่าดูดิเขาเล่นกันนะอดเลย
อดเล ย
หุยพิซซ่า
พิซซ่า
สามสิบบาทเองอ่ะพิซซ่า
พิซซ่า
อุ้ยพิซซ่า
มีเสียงพูดแล้วพิซซ่าที่ ยำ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 
อร่อยอ่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายนะฮะ
เอออยากลงไปด้านล่างโอ้นี่ไงได้เล่นแล้ว
เลโก้เลโก้
โอ้ โหเลโก้เยอะมาก
ก็ยืนบนเลโก้
เลโก้เลโก้มันมีไข่อีสเตอร์มันช่วง
ช่วง ช่วงช่วงช่วงนี้ใช้แทนนิเตอร์
เทศกาลอีสเตอร์ อ่าอันนี้ตอบสิบสี่อ้าวกดผิดอ่านี่สิบสี่
โอเค
พิมพ์เลยโอเคผ่านแล
ถูกไหมถูกไห้มโอเคถูก
ว โอเคผ่าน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  กดปุ่มกดปุ่มนี่ยืนสง่าเลยอยู่ให้ห่างจากฟ้าผ่า
วิมืด
ไหนฟ้าผ่า ไหน ไหน
เร็วหมุนเร็ว
เฮ้ยหมุน
หมุนหมุน
เฮ้ยมันหมุนหมุน
หมุนหมุน
หมุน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 
หมุน
หมุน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 โอ้ ฮู้กว่าจะหาย sorry ที่เมื่อกี้หมุนไม่หยุดเลยต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านนี่ไม่มีเลยฟ้าพงฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าไม่มีหรอก
บอกอยากจะเล่นฟ้าผ่าอยากจะมาท้าทายพวกเนี้ยโอ้ไม่มีอะไรให้น่าท้าทายโหเลโก้โค้ตรเยอะอ่ะเพื่อนเล่นเลโก้หนึ่งเดียวเลย
โหเลโก เพื่อนเป็นเด็กแล้วอ่ะ
คือเราไหมอ่ะ
มีมีอันแรกเลย
โอเคโอเค
โอเคผ่านมาสักที
โอเคอันนี้ ซาซาเยโยเอ้ย
เอ้ย
อ่า นี่เป็น obby โห บอกก่อนนี่เราเก่ง obby อันดับหนึ่งของโลก เล่นเลยขึ้น
มา
ชึบเอ้ย ตก
จะ
อ้าว
เซียน
เอ้ยเซียน
เซียนมาก
โอ้โห
เซียนจนตก
เซียนถ้าเราไม่พูดเราจะเกิดอะไรขึ้น
ผ่าน
ผ่านแล้ว เย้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 
โอเค
เฮ้ยกูจะผ่าน
เดี๋ยว
ช่าง อ่า ทุกคนเห็นละไหมอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้
เรามา
อยู่ตรงนี้
เรามากิน
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
เห็นไหมอยู่นี่ โอเค
กินพิซซ่าดีกว่า
กินพิซซ่าแบบ ชิลๆเลย
กินแบบชิวๆเร็วเพื่อน
ยำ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  อ่ะเราจะมาหมุนวงล้อกันโหหมุนหมุนหมุนโนหมุน โอเค ดูซิจะได้อะไร
ได้อะไรอ่ะได้เงิน
ได้ อุ๊ย อยากได้ดอกกุหลาบ ได้เงินน่ะนะทุกคน นี่เราชี้ให้แล้ว เอ้า ติดคุก
ติดคุก
ติดคุก ทำไงดี วิเพื่อนโดนตำรวจไล่เพื่อนโดน
เพื่อนเพื่อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่
เพื่อนโดนไล่แล้ว ช่วยด้วย นี่เพื่อนโดนตำรวจไล่
เฮ้ย
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
กินพิซซ่าแย่ง
อยากบ้านเลยเรา
แย่งตำรวจพิซซ่า
แย่งตำรวจกินพิซซ่า
ยำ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 
ยำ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  ยำยำยำอร่อยจริงๆเลยพิซซ่าเนี่ย
ตาม
โห เป็นคนแรกที่คว้ารูปร่างที่ถูกต้อง ค้นหาสี่เหลี่ยมสีฟ้า ไหนอะ
นั่นไงอยู่หลังต้นไม้นั่นไงนั่นไง
ไหน ไหน อ๋อ
นั่นไงหลังต้นไม้
อ๋อ เห็นแล้วนี่ทุกคนเห็นแล้ว โอเค
เย้เข้ามาคนแรกเลย
โอเคนะ โอเค ค้นหา กรวยสีเขียวมะนาวนี่ไง ค้นหาดาวสีเหลืองสดใสอุ้ยนั่งอุ้ยตรงนี้นั่งได้
เฮ้ย นั่งนั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่ง
นั่ง แต่นั่งนั่ง
นั่งกินพิซซ่านั่งกินพิซซ่า
งำอร่อยนะเนี่ยอร่อยมาก
งาม
โอ้เพื่อนผ่านเข้ามาเรื่อยๆแล้ว โอเค เฮ้ย เพื่อนเขานั่งด้านบนได้อะ
เฮ้ยนั่งนั่ง
ไหนไหนนั่งดิ ไม่เห็นได้เลย
นั่งไม่ได้
เออเพื่อนนั่งได้ไง
ขึ้นบนต้นไม้ขึ้นบนต้นไม้ชึบโอเค
เอ้ย ชึบ ชึบ โอ๊ย ได้แล้วอะตกขาหัก เฮ้ย
เฮ้ย
ป๊อปแคท เพื่อนเป็นแมวอะ
บ๊อบแคทตัวจริงเสียงจริงเสียงจริงโอ้
ป๊อปแคทตัวจริงเสียง โอ้ ป๊อปแคท ป๊อปแคทตัวจริงเสียงจริง ตึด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 กดปุ่ม
กดปุ่มเพื่อนกดเลย
เฮ้ยเสื้อเสื้อยังเป็นเสื้อโจรอยู่เลย
เฮ้ย
ดูดิ
เลเซอร์เลเซอร์
คนคุก วิเลเซอร์ชุบ
ชึบ
นี่เกมนี้มันทำให้เราสายตาล็อกแรก นี่เราต้องคอยดูชึบ
ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
โอเค ไปแบบ เรียบง่าย ชึบ
ชึบ
หืมง่ายมาก ไม่ได้ยากเลยนะทุกคน
ชึบ
ชึบ
ง่ายมาก
แล้วก็รอดเรื่อยๆนะชึบ
ชึบเลือดยังไม่ลดเลยไอ้อันนั้นอะไรอะวงวงของเพื่อน
เนี่ยก็แค่แบบแค่เนี้ยผ่านกระโดด ชึบเนี่ยง่ายมากมันไม่มีอะไรยากเลย
ชึบอ้าวเลือดลดเลือดลด
เอ้า เผื่อไปโดนเอ้ยมันยากขึ้น
เอ้ย
มันยากข้น
ชึบึ
มันมีความยาก
ชึบต้องอยู่ตรงกลางต้องอยู่ตรงกลาง
นี่เอ้ยนี่มันมีความยากเชื่อ
ชึบ
มันยากขึ้นจริงๆ
ชึบโอเค
เราก็ต้องหมั่นฝึกโอเค
ชึบ
นี่อันนี้ก็ง่ายอยู่ อันนี้ก็แบบเริ่มชินแล้วก็เริ่มได้
ไม่ได้เขียนชื่อช่องนะ
โอเคชึบ โอ้ my god ได้แล้วนะ
โอเคเพื่อนกดปุ่มเลย
ผ่านแล้วกดปุ่มเฮ้ย
ลอย
ลอยลอยอะไรระวังหลุมดำขนาดยักษ์ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ลอย ลอย อ้าวแค่นี้เองเหรอ
เอ้าแค่นี้เองเหรอ ฟู้น้อยมาก
อุ้ยแต่อะไรอะมาที่ไหนอะ
เฮ้ยเป่าลมลอยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยมันพังอะทำไมมันใช้ไม่ได้อะ
มันมันใช้ไม่ได้เครื่องเป่าลมมันใช้ไม่ได้อะ
เอ้
โอ้
ย
ย โห
ลอย
ลอยเลย
ชื่อ
มันมันกดไม่ได้จริงๆทุกคนดู
กดหลายรอบแล้ว
มันกดไม่ได้ปกติเล่นแล้วมันกดได้อ่ะ เนี่ยกดไม่ได้ กดไม่ได้ เออทำไมผมก็ถึงต้องกดได้อะ
โหคนดูจะถึงหนึ่งคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> น่าจะถึงอยู่มั้งหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะ
ถึงโอเคผ่านแล้วอุ้ยผ่านเฉยเลยนะ
ไม่ถึง กด เอ้ย
เมื่อกี้หลบหลังต้นไม้แล้วมันผ่าน อ่ะปราสาทเข้าไปในปราสาท
ประสาท เฮ้ยใช่เพื่อนที่โดนตำรวจไล่วะ
โอ้ ใช่ใช่เพื่อนผ่านมา
ไหนลองไปฝั่งนี้ดิ
ชืบโอ้ยโอ้โหลื่นเกือบตกโอ้โหดีนะยังรอด ไป
เฮ้ย ไหนไหน
ไปอีกรอบนึงอุ้ย
ไม่ได้ใส่ชุดนักโทษแล้ว
พอพอตุยแล้วมันแบบเปลี่ยนเสื้อเลยอะ จากเสื้อนักโทษกลายเป็นเสื้อธรรมดาแล้วทุกคน
มา ลงมาอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้น่าจะรอดเอ้ยรอดแล้วตรงนี้โอ้โหตรงนี้ทางแคบมากทางแคบมาก ทางปิ่มเดียว ไปเลย
เคผ่านแล้ว
โอเคตรงนี้อึ๊บไปหลุมก็เราก็ผ่านอยู่ดีตรงนี้
หน้าอุกกาบาตอะ
อุกกาบาตใช่ไหมตรงนี้มันอุกกาบาตหล่นใส่อุกกาบาตกลมดิ้งเลย กลมดิ้ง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 โอเค
พูดผ่านแล้ว
อ้าวผ่านแล้วทุกค
เล่นอีกรอบหนึ่งได้ปะ
น อืมน่าจะเล่นอีกรอบได้ ลองลองดู
เล่นอีกรอบดู
ไปกันเลยทุกคน เราจะเข้าไปในปราสาทอีกรอบนึงถ้า
เวลาจะหมดก่อนไหมอ่ะ เวลาจะหมดไหม
น่าจะหมดก่อนปะอ่าเราก็รีบไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันรีบไปรีบไป
อู้ไปไปไปโอ้ยยังไม่ได้
เฮ้ ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือหมดเวลาแล้ว
กดปุ่ม
เออกดปุ่มเลย
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิด
ระวัง
ไหนมันจะระเบิดอ้าวพื้นสั่นเลยโอ้โหมีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆมีแค่นี้ กดปุ่ม โอเคเรากดแล้ว
วิวิ
หลีกเลี่ยงถูกย่าง อุ้ยฝั่งนู้นแดงแล้วแดงแล้วเพื่อนแล้ว
เพื่อนเร็วมา
โอเคทุกคนผ่านมาได้ เร็วเพื่อนมา
โอเค
โอเคผ่านแล้วก็ผ่านไปได้อย่างฉิวเฉียดนะ
แล้วก็ไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
เราต้องไปเพื่อนแล้วโอ้เพื่อนตุยเย่เลยอะปาตาเป้ไอโกะเลยอะ แล้วเว้ย
คืออะไร
ฮึบ
เลือดยังไม่ลดเลย
ตรงนู้นถูกยากแล้ว โอเค ต่อเลย เราต้องหลบหลีก การถูกยากโอ้ได้แล้วโอเค
เลือดไม่ลดเลย เฮ้ย
เร็วเข้าผลักลูกบอลน้ำแข็งออกจากล็อบบี้แล้วต้องผลัก
ผักผัก
ออกลงไป เดี๋ยว
เฮ้ย
อ้าวโดน robux
โดน robux ออกออก
ออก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 เราไม่ต้องการวิทยุ เรา ต้องผลักน้ำแข็งลงไปด้วยความสามารถ
แข็งตุย
แข็งเอือ
เริ่มใหม่โอเค กลับมาเป็นปกติ ไม่ปกติอีกแล้ว
ไปให้ถึงจุดสิ้นสุดโดยไม่ต้องกระโดด ชึบ
ไปโอเค
อุ้ยนี่ไง อ๋อมันจะมีรางเลื่อนให้อย่างนี้
อ้าวเพื่อน
เอา เพื่อนไปแล้ว เพื่อนขิดเลย
เฮ้ยนำนำ
ตอนนี้เรานำอยู่นะเราจะไม่ปล่อยให้ใครนำด้วยเอ้าเอ้า
ถ้าถ้า
มันกระโดดลงไปเลย
ถ้าเราแซงมันได้นะ
ถ้าเราแซงมันได้
ทุกคนต้องกดติดตาม
กดใจ กดติดตามให้เราเดี๋ยวนี้ กดเลย
เดี๋ยวมาดูก่อนว่าถ้าเราแซงมันได้ทุกคนต้องกดติดตามนะโอเคไหม เฮ้ยไปฝั่งนี้เฮ้ยฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ถูกแล้ว
เฮ้ยโอเค ไป ไปเย
ทุกคน
่
ทุกคนกดไลค์กดไลค์กดติดตามเลยเราแซง
กดติดตามเลย นี่กินพิซซ่าชิลมาก
ป๊อปแคทได้แล้ว
โอเคแล้วก็แบบอืมชมไม้ชมวิว
อุ้ยอยากถ่ายรูปตรงนี้จังเลย
<laughs> วิวเหมาะมาก
ถ่ายรูปไหมเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนอย่าบังออกไป อุ้ยอ้าวโหกะว่าจะถ่ายรูปซะหน่อย โอ้
อุ้ย
เป็นทีมสุดท้ายยืนอยู่เพื่อชนะ เลเซอร์ อ๋อยกระโดดช้ามากเลยยังไงก็ชนะ อ้าว
อ้าว
อ้าวชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้ว
อ้าวอยู่
ไวมาก
ชนะเฉย
มากดปุ่ม
อ่ะกดปุ่ม อย่าตกจากอาคาร
เฮ้ยจะตกอีก
โอ้อ๋อเราต้องไป แบบ
คนละฝั่งกับลม
คนละฝั่งกับลมทิศทางของลมแบบถ้ามันมาฝั่งซ้ายเราต้องเดิน ถ้ามันมาฝั่งซ้ายเราก็ต้องเดินไปฝั่งซ้าย
ฮะ
ถ้ามันมา สมมติมันมาฝั่งซ้ายปุ๊บ
ใช่ไงก็ไปฝั่งซ้าย
เราก็
ไปฝั่งซ้าย
สมมติเราอยู่ฝั่งขวาลมมันมาทางซ้ายเราก็ต้องเดินไปทางซ้ายโอเคไหมทุกคน โอเค
เข้าใจใช่ไหมทุกคน
อ้าว ชนะแล้ว
เอ้าชนะคนเดียวได้ เพื่อน
อ้าวเพื่อนหาย
อ๋อ
อ๋อ อยู่นี่ เอ้า มาจากไหนเนี่ย เอาตัวรอดจาก
เพื่อนแอบมาเหรอ
อ๋อ ฉันมาจากดาวอังคารน่ะ แล้วเราย้ายกันมา อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
เพราะเธอตกจากตึกใช่ไหมล่ะ
ชึบ ใจ ฉันตกจากตึก แล้วก็อยู่ดีๆ ดาวอังคารก็มารับฉัน อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว จะให้เข้าใจได้ยังไงก่อน ดาวอังคารมารับ
บ้าเหรอ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มี
นี่ เธอนินทาอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่มีอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
อืมคิดไปเอง
โอ้ยเลือดเหลือน้อยมากเลย
โห ห้าผู้เล่น โอ้ ชนะแล้ว
โอ้ยดูเลือดดิ
กดปุ่ม กระโดดข้ามเลเซอร์
เอ้ยเลือดจะหมดแล้วเอ้ย้
ชึบ เอ ย
ตุยเลย
ตุยเย่สปาอ๋อนี่ต่อ
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
อะไรมั่วแล้วนะ
เฮ้ย
ภูเขาไฟขนาดยักษ์ระวัง ไหน เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ที่ทำปราสาทน้ำแข็งวะ
หุย เนี่ย มันมีความร้อนเลยทำให้ปราสาทน้ำแข็งเป็นรูแน่เลย เอ้ย เฮ้ย ตุยเลยอะ โอ้โห มาอ้าว
อ้าว เพิ่งเริ่มเองตุยแล้ว
เริ่มเอง โอ้ย
โอเค
ตุยไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะทุกคนโอ้ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคตรงนี้ไม่ตุยนั่นเอง
โอเคเออ เออ ตุย ตุยรอบที่เท่าไหร่แล้วทุกคนช่วยนับด้วยนะ
กลับไปนับให้หน่อยขี้เกียจ
<laughs> กดปุ่ม
คุณดู คุณดูน่าจะเป็นคนขยันนะทุกคน
ไปอีกฝั่งหนึ่งอะระหว่างที่เราเล่นเราจะ บอกให้ทุกคนให้รู้นะว่าการข้ามถนนเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตมาก เนี่ยถ้าเราไม่ข้ามถนนหรือถูกเฉี่ยว หรือว่าถูกชนเนี่ย มันเสียชีวิตได้เลยนะต้องมองซ้ายมองขวาเพราะว่าคนพวกนี้เขาแบบ ไม่ค่อยหยุดทางให้เราเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับในคลิปที่เราทำอยู่เนี่ย คือโดนชนประมาณนี้นะ
อ่าครั้งนี้จะไม่ตุยแน่นอนนะ
ทุกคน เรากระโดดข้ามรถได้เลยนะ ถ้าบางคนกระโดดสูงแล้วเขาไม่หยุดรถให้แล้วกระโดดไปเลยนะ
เขาก็อยู่เราหลังรถเขา
โอเคตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะจ๊ะโอเค โอเค กดปุ่ม
ค้นหาปุ่ม
ค้นหาปุ่มมืดมากเลยแล้วหาได้ไงเฮ้ยฝาแฝดฝาแฝดโอ้ยติดติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝาแฝด
ฝาแฝดเราทุกคนดู เมื่อสามร้อยปีก่อนอะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เอ้ยนี่ปุ่มเจอแล้วเจอคนแรกจ้า
เพื่อนตามมาเพื่อนขี้โกงเพื่อนตามเรา
ออกซ์ฮีโร่เป็นผู้ชนะ
เฮ้ย
อันนี้คือกระโดดบล็อกเพื่อไปจุดจุด
เฮ้ยกิ่งไม้
นี่ไงมาแล้วชึบเอ้าไม่ถึง
ฮึบ
อ๋อมันมีรอยมาอีกนี่ด้านหน้าเรารีบร้อนไป
อึ๊บอึ๊บ
อึบ อึบ
ชึบ
อึบ อะชึบ
โอเค
อะชึบอะชึบ หืม
อึ๊บ
พอเรารู้ว่ามันมาด้านหน้าด้วยแล้วก็ไปแบบ
ชึบ
ไม่หยุดไม่หย่อนเลย นี่ไปได้ง่ายๆนะฮะ
โอเค อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
โอเคเราจะไปถึงคนแรกไม่ใช่หรือไม่ไม่หรือใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคเพราะว่าไม่มีคนมากำหนดชีวิตแต่สุดท้ายเราก็เป็นผู้ชนะอยู่ดีนะฮะ
ลองทำดิอ้าว
<laughs>
เดี๋ยวลอง
เรานี่แหละอันดับหนึ่งของจักรวาลแท็กซี่
ลองขยายไปใกล้ๆดิมันจะหันไปอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs>
เนี่ย
ทำไงนะ
เนี่ยลองขยายไปมันจะหันหน้าใส่
ชึบ
นี่ไง
อ่ะได้แล้ว อ่ะ จริงด้วย อ่ะ อันนี้ไม่เปลี่ยนแค่เข้าไปนิดเดียวอ่าทุกคนกินพิซซ่าพิซซ่ามันไม่เข้าปากอ่ะ ยำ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  เออ เอามาแล้วกด
ช็อกโกแลต
อยู่ห่างจากช็อกโกแลตสีแดงอ๋อ เอ้ยแล้วจะรู้ได้ไงว่ามัน อยู่ตรงไหนอ่ะ
เราต้องเดาเอา
โอ
ช็อก้โกแลตเลยอ่ะ
ช็อกโกแลตเหรอ
หวานหวานอร่อยอร่อย
ก็อร่อยจริงๆแหละ
หาของกินกิน
เอ้าเอ้าอยู่ดีๆเพื่อนก็โดดลงหลุมผ่านเลย เอ้าแต่ว่ามันก็ไม่หยุดอ่ะ ก็ต้องเล่นต่อใช่ไหมเนี่ย โอเค เล่นต่อก็ได้เรามันเซียนอยู่แล้ว โอเคชึบ
วิ
ผ่านผ่านผ่านโอเคนะ
เราต้องไปอยู่ตรงที่มัน เป็นหลุมเมื่อกี้อยู่ตรงนี้โอเค
ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแต่ว่ามันอาจจะเล่นมุกเดิม มุกแบบทำซ้ำแบบนี้
อาจเป็นได้ ก็อาจเป็นได้
คนต้องคิดสูง คิดต่ำเตี้ยไม่ได้เนี่ย
วินี่ไง
ผ่านไหมผ่านได้แล้วโอเค one player survive ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยนะ โอเคด่านอันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเล่นด่านกดปุ่มในวันนี้
น่าจะเป็นด่านสุดท้าย วิติด
ติด เอ้า ติดเฉย
ชนะเลยเหรอ
แล้วเมื่อไหร่จะชนะเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนในการกินช็อกโกแลต อร่อยมาก อืมติดอร่อยมากเลยทุกคนช็อกโกแลต
เห็นช็อกโกแลตก็ต้องกินช็อกโกแลตแหละเนาะ ช็อกโกแลตที่เรากินก็คือ
บอลบอล เอ้าแล้วอย่างนี้ก็ชนะเลยดิ เอ้า แล้วมันก็จะติดอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะชนะ เหลือก็เหลือเราแค่คนเดียว อ่ะได้แล้วปะ ชนะได้ยังอ้าวนี่ไง อ๋อวันนี้เราก็ขอลาไปที่เท่านี้นะคะสำหรับการเล่นด่านกดปุ่มมาเจอกันใหม่ อี พี สองนะคะโอ้บักกับ เกมมิ่ง พาซิ่ง คนเดิม